จังหวัดสมุทรปราการได้แต่งตั้งคณะกรรมการบูรณาการการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนจังหวัดสมุทรปราการ และคณะทำงานขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนจำนวน 5 คณะ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดตามมิติการพัฒนาที่ยั่งยืน 5 มิติ ได้แก่ การพัฒนาคน เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม สันติภาพ และหุ้นส่วนการพัฒนา วาระการพัฒนาที่ยั่งยืนของจังหวัดสมุทรปราการ เป้าหมายการพัฒนาที่ 1 ยุติความยากจนทุกรูปแบบในทุกที่ แม้ว่าจังหวัดสมุทรปราการเป็นจังหวัดที่มีค่า GDP ที่สูงเป็นอันดับต้นๆของประเทศ โดยในปี 2565 จังหวัดสมุทรปราการมีค่า GDP ที่สูงเป็นอันดับ 4 ของประเทศ แต่ในปัจจุบันเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจที่หดตัวลงอันเนื่องมาจากเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้เกิดภาวะหนี้สิน หนี้ครัวเรือน และค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้น ส่งผลกระทบต่อประชาชนในจังหวัดสมุทรปราการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนกลุ่มเปราะบาง อย่างไรก็ตาม จังหวัดสมุทรปราการได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนา โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกมิติ ทั้งมิติสุขภาพ ความเป็นอยู่ การศึกษา รายได้ และการเข้าถึงบริการภาครัฐผ่านโครงการต่างๆ เช่น โครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข โครงการหมู่บ้านยั่งยืน โดยมีศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในระดับจังหวัดและระดับอำเภอ เป็นกลไกขับเคลื่อนที่สำคัญ ที่ช่วยให้แก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนได้อย่างทั่วถึงและยั่งยืน โครงการที่มีการขับเคลื่อน SDGs ที่ดีเด่น Best Practice โครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาในระดับพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ หน่วยงานที่รับผิดชอบ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการ โดยโครงการได้ดำเนินการตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2566 จนถึง 31 สิงหาคม 2567 รายละเอียดของโครงการมีการจัดกิจกรรมทั้งหมด 9 กิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมที่ 1 การสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในระดับจังหวัด โครงการที่ 2 การส่งเสริมการพัฒนาวิจัยและนวัตกรรม ศึกษา เชิงบูรณาการร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมที่ 3 การจัดทำสื่อประกอบการนิเทศที่เสริมสมรรถนะด้านการวิจัยในชั้นเรียน กิจกรรมที่ 4 การนิเทศกำกับและตามผลการดำเนินงานของหน่วยงานและสถานศึกษาในพื้นที่รับผิดชอบในจังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมที่ 5 การสัมมนาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงานวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ กิจกรรมที่ 6 การสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผลงานนวัตกรรม แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice กิจกรรมที่ 7 การถอดบทเรียน สรุปผลการดำเนินงานโครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาในระดับพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมที่ 8 สรุปผลรายงานการดำเนินงานตามโครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาในระดับพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมที่ 9 ปรับปรุงพัฒนาสู่ความยั่งยืน ผลการดำเนินการ 1. จังหวัดสมุทรปราการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป็นศูนย์กลางการบูรณาการด้านการนิเทศ กำกับ ติดตามให้คำปรึกษา ชี้แนะแนวทางการดำเนินการพัฒนางานวิจัย และนวัตกรรมการศึกษาในหน่วยงานทางการศึกษา กลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการ และประเมินผลการจัดการศึกษาทุกระดับในพื้นที่ 2. จังหวัดสมุทรปราการสามารถนำรูปแบบแนวทางการพัฒนานักเรียน ต้นแบบนวัตกรรม ด้านการบริหารการจัดการศึกษา ด้านการจัดการการเรียนรู้ และด้านการนิเทศ ศึกษาไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนได้จริงตามบริบทเชิงพื้นที่ 3. จังหวัดสมุทรปราการมีนวัตกรรมการนิเทศที่เป็นแบบอย่างที่ดี โดยใช้รูปแบบนิเทศที่เสริมสร้างสมรรถนะวิจัยในชั้นเรียนของครู เพื่อส่งเสริมการพัฒนาการเรียนรู้ และการพัฒนานวัตกรรมการศึกษา เพื่อพัฒนาการศึกษาในระดับพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการตามบริบทเชิงพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ 4. การได้รับรางวัลจากการนำเสนอผลงาน Best Practice ผลจากการนิเทศที่เน้นการพัฒนาคุณภาพ และการติดตามอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้บริหาร และครูมีโอกาสได้รับรางวัลจากการนำเสนอผลงานที่มีความโดดเด่นในระดับภูมิภาค โดยการได้รับรางวัลนี้ไม่เพียงแต่เป็นการยอมรับในความสำเร็จส่วนบุคคล แต่ยังเป็นการยืนยันถึงความสำเร็จในกระบวนการนิเทศที่มีประสิทธิภาพ และสามารถนำไปใช้เป็นตัวอย่างในการพัฒนาโครงการในพื้นที่อื่นๆ โครงการอื่น ๆ ที่มีส่วนสนับสนุนในการขับเคลื่อน SDG 1. โครงการปลูกผลสร้างบุญเพื่อส่งเสริมความร่วมมือบทบาทในการเกื้อหนุน ระหว่างวัดและชุมชน ให้มีความสุขอย่างยั่งยืน อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ 2. โครงการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด และฟื้นฟูสภาพทางสังคม อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ 3. โครงการขยายตามโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นวัตกรรมในการขับเคลื่อน SDG การรายงานโครงการกิจกรรมการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของจังหวัดสมุทรปราการผ่านระบบ Google Form การนำ Google Form เป็นช่องทางให้ทุกหน่วยงานสามารถแสดงความคิดเห็นต่อเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของจังหวัดสมุทรปราการ ที่ควรเป็นวาระของจังหวัด และรายงานโครงการกิจกรรมที่ขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน การใช้นวัตกรรมดังกล่าว สามารถช่วยลดการใช้กระดาษของหน่วยงาน ด้วยการใช้ช่องทางทางอิเล็กทรอนิกส์ในการรายงานผลการดำเนินงาน อีกทั้งสามารถรวบรวมข้อมูล และสถิติในช่องทางออนไลน์ พร้อมสรุปผลออกมาเป็นรูปแบบแผนภูมิประกอบสำหรับผู้บริหารได้อีกด้วย บทสรุปการขับเคลื่อน SDG ของจังหวัดสมุทรปราการ การขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของจังหวัดสมุทรปราการ ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 นี้ ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากส่วนราชการ อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งภาคีเครือข่าย ภาคส่วนต่างๆ ทั้ง 7 ภาคีเครือข่าย ในการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของจังหวัดสมุทรปราการ ทั้ง 17 เป้าหมายหลัก และ 5 มิติการพัฒนาอย่างครอบคลุม จังหวัดสมุทรปราการนั้นจะผลักดันการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนทั้ง 17 เป้าหมาย ลงสู่ระดับอำเภอและระดับท้องถิ่น เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ประชาชนชาวสมุทรปราการ เพื่อบรรลุเป้าหมายและการพัฒนาที่ยั่งยืนตามแนวทางขององค์การสหประชาชาติในปีพุทธศักราช 2573 ต่อไป